สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้ ยายเนียร หา กับข้าวกลางวันกิน นี่จะกินข้าวกลางวัน นี่ ยายเนียรมีปลูกผักคะน้า ชยา เดี๋ยวเราจะ เด็ด กับข้าว ไม่ต้อง ต้องเปลืองตังค์กับข้าวกลางวันหากับข้าวกลางวันกิน ผงชูรสผักคะน้าชยา เอาไปผัด กินมื้อกลางวัน เราก็จะไม่ต้องใช้ตังค์วันนี้ ปลูกเองผัดเองกิน เองไม่ต้อง ต้อง ซื้อ นี่ เรามีของเราเอง เราปลูกของเราไว้ แล้วก็จะเอาไปผัดกับหมู เรามีหมู อันนี้ก็พอ แล้วก็จะไปผัดกันเลย มีกระเทียมกับ เรามีหมูอยู่หน่อยนึงพอดี หมูจะดีก็จะหั่นหมู หั่นบางๆก่อน หั่นหมูก่อน ล้างน้ำแล้วเราก็จะหั่น ก็จะหั่น จะต้มจิ้มพริกก็ได้ จับน้ำมันก็ได้ ผัดก็ได้ วันนี้ยายเนียรจะผัด วันนี้จะ ยายเนียรจะผัด เนื้อชายา ใส่หมู กินเอง ผักเราปลูกของเราไว้เอง สะอาดแล้วเราก็ไปผัดกันเลย แล้วก็มาดูผัดกันเลย แก๊ส น้ำมัน ใส่ลงไป มาสองช้อนข้าว แล้วแต่ชอบก็ได้ นี่กระเทียมที่เราสับไว้ ใส่ลงไป เจียวให้เหลือง แล้วเราก็ใส่หมูที่เราหั่นไว้ลงไป แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว ประมาณ หนึ่งช้อนชาด้วยแล้วก็ น้ำมันหอย หนึ่งช้อนชา น้ำมันหอยใส่ลงไป หนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวแล้วก็ผงปรุงรสประมาณหนึ่งช้อนชา ชอบหวานตัดน้ำตาลนิดนึงประมาณครึ่งช้อนชา เอาคะน้า ใส่ลงไป ใส่น้ำนิดหน่อย ใส่น้ำปลาหน่อยนึง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ไฟ แล้วก็ใส่จาน อันนี้ก็กินได้แล้ว ข้าวมื้อกลางวันของยายเนียน เดี๋ยวเรากด จะมา ทาน กินข้าวกันเลย กินข้าวกันค่ะ โอ้กินข้าวก็ น้าผัดนี่เนี่ย ไข่เค็ม น้ำพริก ได้ค่ะ กินข้าวด้วยกันเลยค่ะ อร่อยค่ะผัดคะน้าไชยา วันนี้เราไม่ต้องใช้ตังค์สักบาท เราก็มีกับข้าวกิน อร่อยค่ะ ผัดคะน้าไชยา ไข่เค็ม ซื้อมา มากินข้าวด้วยกันค่ะ กินข้าวด้วยกันทุกๆคน เมื่อคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเนียนขอตัวกินข้าวก่อน ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ยายเนียนด้วยนะคะยายเนียนจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ